เสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่และบ่าวสาวด้านบนเวทีสักครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้บ่าวสาวและผู้ใหญ่ทุกท่านเก็บภาพความประทับใจด้านบนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ และเดี๋ยวเราจะได้ปรับเปลี่ยนพิธีการด้านบนเวทีนี้ ให้ไปสู่พิธีการของการรับไหว้นะคะ เป็นการพิธีการที่สำคัญอีกหนึ่งพิธีการในวันแต่งงานค่ะ เป็นการเรียงญาติเรียงพี่เรียงน้องนั่นเองนะคะ เจ้าสาวกุมมือเจ้าบ่าวนิดนึงจับมือกันไว้ค่ะ ค่ะโดยพิธีรับไหว้ที่จะเกิดขึ้นในลำดับถัดไปจะเป็นพิธีในส่วนของญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองครอบครัวนะคะ
เดี๋ยวโคก เอาโคกมาส่งก็เอาไอ้
โดยเราจะเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ของทางเจ้าบ่าว
โคกมาส่งก็เอาไอ้
ค่ะคุณพ่อคุณแม่มองกล้องสักนิดนึง
โคก 92
ทำท่าบีบหัวใจให้หน่อย โอเค
โคกใหญ่หนึ่งทำนั่นแหละ
ค่ะ ส่งใจไปที่กล้องด้านหน้า เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ ค่ะเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ทุกท่านพักผ่อนที่บริเวณด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ด้านบนเวทีตรงนี้ ให้เป็นในส่วนของพิธีรับไหว้ โดยเราจะเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าว ตามมาด้วยคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาว และก็จะเป็นผู้ใหญ่ของครอบครัวของฝ่ายเจ้าบ่าวก่อนเป็นลำดับแรก และตามด้วยเป็นผู้ใหญ่ของครอบครัวของฝ่ายเจ้าสาวนะคะ เป็นลำดับถัดไปนั่นเองค่ะ
ฉลองคือเขามาไปอยู่กินแล้วเนี่ยฉลองคือ
แล้วก็ท่านใดนะคะต้องบอกว่าประชาสัมพันธ์นะคะที่บริเวณด้านนอกนะคะยังมีในส่วนของอาหารแล้วก็ขนมนะคะที่ทางแฟนคลับนำมาจัดเตรียมไว้ที่บริเวณด้านหน้านะคะเรียนเชิญทุกท่าน
เรียน แย่ใส่เสียได้เลย
รับประทานอาหารร่วมกันรวมถึงกาแฟนะคะเรียนแจ้งที่บริเวณซุ้มด้านหน้าได้เลยนะคะ
ดีใจแต่ว่า
มันก็เด้อของ มันเขาเป่า
มีกันหลายแต่ท่านหนึ่งที่หลายฝ่ายมากเจ๊สุด เอาแข็งเลยครับ มันเสียงหลังหาเลย
บ่มีคนอยู่ยางเข้าไป
ดัง
บ่
ดัง
ไว้ใจ
อ๋อเห็นบ่
มันบ่มีคนอยู่ยางไปค่ะเห็นคลิปอยู่ค่ะ โอ้ยอยากตายติ
ไม่เล็ก ขอโทษอีกเด้อ
มันกำลังตัวเก่งไงมันออกไปก่อน กำลังตัวเก่งไงซุ่มมันออกไปก่อน
มันตายแล้ว